สวัสดีจ้ะทุกคน เออคืนนี้นะก็กินข้าวกันอยู่ที่ในห้องนะ ก็คุณชายก็สั่งคลับแซนด์วิชจ้ะ นี่ของที่นี่นะ อืม ดูละครอยู่ด้วยวันนี้อยู่ห้องเพราะว่าซักผ้าด้วยจ้ะ แล้วของน้าเองก็เป็นโวชิโกโตเอะ ราดหน้าไก่จ้ะ นี่
มันหมดยุคแล้วที่จะใช้แรงงานคน
อ่ะ เดี๋ยวนะจะปรุงนะ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาชิมกันเลยจ้าเอาจ้า คุณชายเขาชิมไปแล้วนะ ชิ้นหนึ่งเขาบอกว่าอร่อย ของเขานะ อืม มันฝรั่งเฟรนช์ฟรายนั่นแหละ จิ้มด้วยกันกับมายองเนส แล้วเขาก็มีเบียร์ ส่วนของน้านะมีอันนี้ เพียวริคุ น้ำเก๊กฮวยขาว จ้ะเดี๋ยวเรามาชิมราดหน้าของน้ากันดีกว่าเอาจ้าน้าก็ปรุงไปแล้วนะ นี่เลยราดหน้าเส้นใหญ่ ว่าจะอยากกินเลย วันนี้น้าก็พากันไปพารากอนมานะไปซื้อของให้ลูกเพราะว่าเขา สั่งหลายอย่างจ้ะ ชิมเลยนะ อืม อร่อย อืม อร่อยจ้ะ แต่ถ้าได้พริกกับกระเทียมเพิ่มนะ จะดีกว่านี้อีก โทรศัพท์มายังไงแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า